สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะผม วันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะผมดู โอ้โห พี่น้อง ใจเย็นๆนะครับผมยิ่งกว่างานวัดอีกนะครับผม ร้านพี่ญานะครับผม ร้านพี่ญาคนรุม คลองสามนะครับผมปักหมุดมาได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ลูกค้าก็มาเยอะมากนะครับผม เหมือนงานวัดงานปิดทองเลยนะครับผม นี่มหกรรมจริงๆ มาเจอร้านแรกก็เจอ เป็น ข้าวโป่งนะครับผมข้าวโป่งถุงละยี่สิบ
ข้าวเกรียบว่าวครับ
ข้าวเกรียบว่าวถุงละยี่สิบห้าบาท อันนี้ย่างมาเรียบร้อยแล้วไม่ได้ย่างที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับแรกย่างมาเลย
อ๋อย่างมาเรียบร้อยแล้วยังกรอบอยู่นะครับผม
ครับกรอบครับ
กรอบกรอบนะครับผม
วันครับผม
โอ้มีร้านค้าเยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวพา ไป ดูแต่ละร้านนะครับผมข้าวโป่งก็ถุงละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ มาเจอ ร้านที่สองขออนุญาตนะครับ ขอถ่ายคลิปหน่อย นี่เป็นร้านปลาหมึกย่างนะครับผม สิบบาทสิบบาทเลย สิบบาททุกไม้เลยนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลย ฝากอีกหนึ่งร้าน มาเราไปยังร้านต่อไป ร้านต่อไปเป็นไก่ย่างนะครับเนี่ย ดู ย่าง ย่างย่างไม่ทันแล้วไก่
พี่ยาด้วยนะคะ
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ครับผมค่ะ
ร้านไก่ย่างย่างไม่ทันแล้วนะครับวันนี้
เหรอคะ ข้าวเหนียวไหมครับ
ลูกค้าบอกไก่ย่างอร่อยมาก
ข้าวเหนียวสองข้างหลังก็ได้นะคะ
ครับผม
เจ็ดสิบบาทครับผม
เดี๋ยวเราตามไปดูด้านหลัง
เอาสองไม้ขอบคุณค่ะ
เอา บอกได้นะครับว่าเอาแห้งไม่แห้งนะ
อ๋อแห้งหนังกรอบได้นะคะ
แห้งหนังกรอบได้
ยี่สิบบาทสองไม้เป็นสี่สิบค่ะข้าวเหนียว
ไม้ละยี่สิบบาท ดูทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ไก่ย่างไม้ละยี่สิบบาทเท่านั้นข้าวข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทค่ะพี่นี่ค่ะห้าบาทนุ่มๆค่ะ
ห้าบาทห้าบาทนู้ นุ่มๆร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรา ตามไปบุกหลังครัว
ห้าไม้ต้องรอสักครู่นะคะซื้อของเส่ร็จยังคะ
นี ตามไปบุกหลังครัวไปดูไก่ย่างก่อนครับ ร้อนๆเลยนะครับไม้ละยี่สิบบาท
จ้าห่อละห้าจ้ะ
อือหือ เดี๋ยวเราวนมาใหม่ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ห้าบาทร้อนๆถูกๆเลยค่ะ จับได้ค่ะ
อันนี้เป็นร้าน กะเพรา กะเพรายี่สิบบาท
ก่อนก็ได้ค่ะ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ กะเพรายี่สิบบาทดูกล่องใหญ่ๆ
สามกล่องอย่าลืมหยิบช้อนกับพริกน้ำปลานะคะ
อ๋อหยิบช้อนพริกน้ำปลาเองเลยนะครับ
หนึ่งกล่องไข่ดาวด้วยค่ะ
วางนี่เดินหลบข้างหลังก็ได้นะคะพี่ร้อนค่ะ
ร้อนเข้าร่มก่อนได้นะคะปัดหางแถวเข้าในเต็นท์ก่อนได้นะคะ
เข้าร่มก่อน ไป
สามกล้อง สามกล่องค่ะ
ไข่ดาว เพิ่มไข่ดาวด้วยเท่าไหร่อ๋อ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนี่
ยี่สิบห้าบาท
ดู ขอบคุณครับ
โอ้โอ้ไข่แตกไข่แตก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหันออก
อันออก
ข้าว
อ๋อ ครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี อันนี้แค่ เดินทางหน้านะครับ อันนี้เป็นขนมถ้วยใช่ไหมครับเนี่ย ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขนมถ้วย
วันนี้มีอัญชันลำไยสดนะคะ
อัญชันลำไยสดสามรส กล่อง
ผสมทั้งทั้งหมดเลยไหมคะ
เอาแค่สองอย่างนี้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
กล่องเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
กล่องละยี่สิบบาทเนี่ยได้ห้าถ้วย โอ้นี่ มาเยอะ
โทษทีนะคะให้คอยอีก
อ่า เยอะจัด
ช้อนไม่ต้องก็ได้
อ๋อค่ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ผสมสามกล่องค่ะ
ผสมสามกล่องได้ค่ะ
ใส่ตู้ไว้ได้ใช่ไหมคะใส่ตู้
ได้ค่ะแต่ว่า เออถ้าลำไยอะอยากให้ทานทานภายในวัน
อ๋อ
ทานเลย
นี้อะค่ะเพราะว่าของสดกับกะทิอะค่ะมันจะเสียง่าย
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แต่รสอื่นนะคะได้ ผสมสามกล่อง
แต่ไม่เป็นไรค่ะภายในวันนี้ก็น่าจะหมดแล้ว
<laughs> ไปในวันนี้และตอนนี้นะ
ให้อยู่ที่เย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าที่ร้อนเดี๋ยวมันจะของกะทิมันจะเสียง่าย
<laughs> ใช่ ร้อนจริงครับใช่ใช่
ชอบกินขนมถ้วย
อืม
ลองดูนะคะของเรา
วันนี้เตรียมมาเยอะนะครับขนมถ้วย
พันพันหนึ่งอะ
พันถ้วยเลยนะครับเนี่ย
ประมาณพันนิดๆอะค่ะ ผสมกัน
ครับ ได้ขอบคุณแม่ค้านะครับเดี๋ยวมาใหม่ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปร้านต่อไปนะครับ อันนี้เป็น ช็อปปูยักษ์นะครับผมเนี่ย สวัสดีแม่ค้าด้วยนะครับ ทอดไม่หยุดเลย ทอดไม่ทันแล้วครับแม่ค้าบอกทอดไม่ทันแล้ว ช็อปปูยักษ์ อ่างศิลานะครับผมเนี่ย ยก ยกร้านมาไว้ที่ร้านพี่ญาคนรุมเลยนะครับผมวันนี้ ทอด ต้องทอดใจเย็นๆใช่ไหมครับ ทอดใจร้อนไม่ได้เดี๋ยวไหม้ก่อนสุก
ใจเย็นแต่แม่ค้าร้อน
<laughs> อากาศร้อนใช่ใช่ บรรยากาศร้อนมันยังไม่รู้ ตลาดยังไม่ลงตัวครับผมต้อง ไปแบบนี้ไปก่อน ดูวันนี้เตรียมมาเยอะนะครับ โอ้
นึกถึง
เยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาใหม่ขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับ โอ้ดู มหกรรมมากครับทุกคน คนเยอะมาก สุดจริงครับ เข้าไปข้างในนี้ คนอย่างแน่นอ่ะ แน่นทุกร้านครับ
น้ำปลาร้าตาคงขาวนะครับแน่นอนครับว่ามาลงสองวันพันขวด แต่ เฉพาะน้องนาโนคนเดียวนะครับ มาลงที่สองวันพันโหลครับ
ค่ะ เฮ้ยปังมากค่ะ
อ่าวันนี้นะครับก็ไปแล้วห้าร้อยกว่าโหลนะครับ ตอนนี้โหลที่หกร้อยกำลังจะเริ่มต้นอยู่นะครับ
เริ่มต้นค่ะกำลังเอามาเลทไปนะคะ
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากด้วยนะครับร้านพี่ญาคนรุมคลองสามนะครับ เราได้พบกันแน่นอนนะครับ เอฟ ซี พี่ยานะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ไปเจอที่น้ำปลาร้านะครับ หรือไปเจอที่ตาคำว่าพี่ญาคนรุม
พี่ยาคนลุม
เจอป้ายก็ดีที่ไหนนะครับ เอฟ ซี พี่ยาติดตามไปได้ทุกที่เลยนะครับผม
ตอนนี้คือลูกค้าแน่นร้านมากแน่นโกดังมาก
ถูกต้องครับน้องพิษนะครับ
เจ้าของร้านก็คือ
นี่แหละครับพี่ยาคนรุมนะครับไม่มีเวลาคุยกับเราแล้วนะครับ
พี่ตันค่ะ
หลังจากที่สลบไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะขึ้นมา ต่อครับ
ขวดละยี่สิบบาทเลยจ้า
นี่ มาครับนี่บ่าวนิพนธ์ได้มาแล้วครับผม ยำขนมจีนน้ำปลาร้าป้าพะเยานะครับผมดู สีแดงแป๊ดเลยครับพี่น้องมา อื้อหือ เผ็ดเข้มข้น หอมของน้ำปลาร้า ดูพี่น้อง วันนี้เจ้าของแบรนด์มาแจกเลยนะครับ ตำส้มตำแล้วก็ มายำขนมจีนให้กิน อืม อืม แซ่บอร่อยนะครับผม น้ำปลาร้าขวดละยี่สิบบาทขายถูกมากๆครับ กับน้ำปลาร้า ป้าพะเยานะครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย